กระบวนการการนำเสนอ กระบวนการถ่ายทอดข้อมูล ข้อเท็จจริง ความรู้ ความคิดเห็น และความต้องการของผู้นำเสนอต่อผู้ฟัง ไปจนถึงกลุ่มผู้ฟังจำนวนมาก โดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ เพื่อความเข้าใจ และจูงใจให้ผู้ฟังเชื่อและเกิดความเข้าใจในระยะเวลาจำกัด โดยอาศัยเทคนิค สื่อหรืออุปกรณ์ต่างๆ ประกอบการนำเสนอ อันจะทำให้การนำเสนอนั้นประสบผลสำเร็จกระบวนการนำเสนอ 5 ขั้นขั้นตอนที่ 1 ศึกษาเรื่องที่จะนำเสนอ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมการและรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 1 จัดทำสื่อเพื่อนำเสนอ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบและฝึกซ้อม ขั้นตอนที่ 1 การนำเสนอข้อมูลศึกษาเรื่องที่จะนำเสนอศึกษารายละเอียดของเรื่องที่จะนำเสนอเป็นอย่างดี สร้างความรู้ ความเข้าใจข้อมูลในเรื่องที่จะนำเสนออย่างถ่องแท้ โดยเฉพาะประเด็นสำคัญของเรื่องที่จะนำเสนอ วัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมาย วางแผนการนำเสนอเตรียมการรวบรวมข้อมูลการเตรียมตัวของผู้นำเสนอการเตรียมข้อมูลเนื้อหาที่จะนำเสนอการเตรียมสื่อโสตทัศนูปกรณ์การเตรียมเผชิญข้อโต้แย้งสื่อประกอบการนำเสนอมีความชัดเจนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ฟัง การจัดทำสื่อเพื่อนำเสนอ สื่อประกอบการนำเสนอมีหลายประเภท ผู้นำเสนอควรเลือกใช้อย่างเหมาะสมกับเรื่องที่นำเสนอ สถานที่ระยะเวลา โอกาสและกลุ่มเป้าหมาย สื่อเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพูดหรือการนำเสนอที่ต้องใช้เวลานาน สื่อที่ดี ควรเรียกความสนใจของผู้ฟังได้ การทำสื่อ1สไลด์ไม่ควรเกิน 12 บรรทัด สรุปประเด็นสำคัญ มีรูปภาพประกอบชัดเจน สื่อที่นิยมใช้ในการนำเสนอคือ PowerPoint Canva การตรวจสอบและฝึกซ้อม เริ่มต้นด้วยการกล่าวทักทายผู้ฟัง การเข้าสู่เนื้อหา มีการกล่าวนำเนื้อเรื่อง และสรุป ใช้ภาษาพูดที่เข้าใจง่าย ถ้อยคำชัดเจน น้ำเสียงฟังชัด ไม่ควรใช้คำคะครับ ขึ้นต้นประโยค และคำซ้ำซาก การนำเสนอที่ประสบความสำเร็จ มีความรู้ในเรื่องที่จะนำเสนอ เตรียมการเป็นอย่างดี สื่อน่าสนใจ ตรงต่อเวลาการเสนอ ทั้งนี้ การนำเสนอจะมีประสิทธิภาพได้จะต้องอาศัยกระบวนการการนำเสนอข้อมูล เพื่อให้การนำเสนอประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ